ทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาพบกับเกมหมีเถื่อนนะทุกคน หรือไอ้หมีข้างตรงนั้นดิ มันน่ากลัวตรงไหนเริ่มกันเลยไป เริ่มตรงไหนอ๋อกดที่ประตูหมายเลขหนึ่งนะใครอยากที่มาเล่นก็ไปเล่นได้นะ หรือว่าเกมสยองขวัญเกมหมีเถื่อน ก็ได้อะไรเนี่ย เกมนี้ลืมบอกไปผมเคยเห็นพี่แป้งเล่นด้วยนะ ตอนนี้นะทุกคน เปิดดูมือถือแป๊บ มีอะไร ไปโอเควันแรกเริ่มวันแรกกันเลยนะ วันแรก โอเคนะทุกคนทำไมมันให้ผมมาเล่นใหม่วะเนี่ย โอเคนะทุกคนณเวลาตอน เอ่อเที่ยงคืนนะเที่ยงคืน เกมนี้โฆษณาค่อนข้างเยอะหน่อยนะทุกคนทำไมผมถึงตัด โฆษณามันเยอะ กดโนไป โนดิ เอานี่ไง วันแรกก็จะไม่มีอะไรเยอะนะทุกคน ที่ผมเงียบไปเพราะว่าผมผมตั้งใจจะดูไงว่ามีอะไรบ้าง นะ ขอประตูแป๊บ เดี๋ยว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 มีกี่ฝั่งวะเนี่ย ไม่อยากจะอยู่อ่ะเออ ผีมันเยอะเกิน นะทุกคน มียังอยู่ครบไหม ครบนะ เดี๋ยวดูตัวตรงกลางเหมือนพ่อมันเนาะตัวนี้ตัวนี้แม่ นี่พี่สาวนี่น้องชาย มาที่ไหน นะ ไหนเนี่ย ตรงไหน เอานี่ไง ซ่อม ซ่อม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 เร็ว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 มันมา โอเค ลักขนมมากินก่อนนะเนี่ย หิวหิวหิวหรือว่าไอ้พาสเตอร์มีตรงเนี้ย <laughs> น่ากลัวจัดเลยไม่น่ากลัวเลยเกมหมีเถื่อน โอเคกลับมาที่ห้องเราเหมือนเดิมนะทุกคน ก็เราก็ยังไม่เห็นหน้าตาหมี พวกนั้นทีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามหาไอ้หมีพวกนั้นกันเลยนะทุกคน ห้องไหนวะ ที่มันมีอีกห้องนึงด้วยก่อนที่ห้องผมจะจะไอร้อง จะนาฬิกาจะร้อง น่ะเห็นไหมทุกคน ห้องเนี่ย อะไรโอ้ยหมี น่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยออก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 เร็วไวออกเร็วไวทุกคนออกเร็วไว โอ้โหเยอะมากเลย อือหือ ซ่อมซ่อมเฮ้ย น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลยมันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย สวัสดีพวกเราจะพาคนไปสู่สวรรค์นะครับโอเคไปกันเลย วันวันที่เท่าไหร่ยังไม่บอกเลยวันแรกแน่นอน เอาวีเขาได้นะ วันนี้ผมจะเล่นแบบไม่มั่วสุมเหมือนเมื่อกี้ละกันเล่นไม่เป็นอ่ะผมเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้ ผมดูพี่เป้งเล่นมาแล้วผมก็มาเล่นแหละ ขอความจะ รูม โอเคอะไรไม่รู้ ครบไหม พ่อแม่ลูกสี่ตัวนี้ กลับมา นึกว่าหายไปตัวนึง อะไรอะรูป เกมนี้คล้ายๆ Five Nights Freddy นะทุกคน Five Nights Freddy ห้องไหน งานนี้ห้องไหน ตรงนี้ ผมเริ่มที่จะเล่นเป็นแล้วนะทุกคนมันก็จะง่ายหน่อย โอเค รู้แล้วไม่ต้องมาสอน ไม่ต้องมาสอนไอ้ชาย ถ้ามันดูน่าเบื่อไปหน่อย ไปด้วย นี่อะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้ ทีวีติด โอ้โหเท็ดดี้มา เท็ดดี้มาไม่ออกมาเลยช่วงเนี้ยเออเท็ดดี้อ่ะเท็ดดี้อ่ะโอ้ แต่เลิกแล้วเนี่ยอยากให้เท็ดดี้จะ jump scare คลิปอ่ะ ประตูไปดูห้องเท็ดดี้แป๊บนึง ห้องไหนอีกวะเนี่ย ห้องนี้ก็ปกติ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เท็ดดี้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 ออกมาไวออกมาไวออกมาไว โอเคนะทุกคนเจอเท็ดดี้แหละตอนนี้เท็ดดี้โอ้โหหายไปตัวนึงคือตัวลูกนะ อะไรเนี่ย น่ากลัวจังเลย โอเคไปละไปแล้วก็ดีไปไปไปชิวๆ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องท่านภูโนเด็กด้วยนะ ขอบคุณครับ ไอ้ชายเมื่อกี้มาปิดคลิปด้วย ก็กด subscribe ไอ้หมีตัวนั้น